เด็ดขาดเลยนะครับ มาดูประเด็นเรื่องของการเมืองตอนนี้น่าสนใจแล้วก็ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่กกต.ออกมาแถลงถึงความพร้อมในการประกาศเขตเลือกตั้งภายในเดือนนี้ครับทีนี้ความเคลื่อนไหวของ2ป.ครับพลเอกประวิตรก็ลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมและราชบุรีเพื่อที่จะไปตรวจความคืบหน้าในการแก้ปัญหาน้ำส่วนพลเอกประยุทธ์ที่ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อปรากฏว่าเมื่อวานนี้นักข่าวเนี่ยนิยามท่านว่าอารมณ์ดีๆเป็นพิเศษครับ หลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาตินะครับที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เดินมาให้สัมภาษณ์อย่างอารมณ์ดี
อืม
ปกติคือนักข่าวต้องเรียกท่านคะท่านนายกคะ
ครับ
วันนี้เดินมาให้สัมภาษณ์เองนะครับให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผนการพัฒนายางแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาที่ต้องเหมาะสมกับสถานการณ์และคำนึงถึงปัจจัยรอบด้านก่อนจะเปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ซักถามและยังชมผู้สื่อข่าวด้วยว่าน่ารักลองไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ
มีอะไรถามนะ ไม่มีขอบคุณ ขอบคุณนะที่เข้าใจนะ ปัญหาก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆเหรอ น่ารัก
เออแต่ตอนแรกขึ้นมานี่ก็เอาใจแป้วเหมือนกันนะมีอะไรถาม
ค่ะ <laughs>
นักข่าวนิ่งไงตอนนี้
ค่ะ
เออ
นะครับแล้วก็นักข่าวรู้สึกสตันไป5วินะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยเจอแบบนี้
เออ
หรืออาจจะเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าที่ทำให้นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้อารมณ์ดีๆ
อะไรฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นผลสำรวจของ Line Today ที่ถามว่าคนไทยอยากให้ใคร ไปเป็นนายก
อ๋อ
ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งครับแซงหน้านางสาวแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยแต่พอพูดถึงอันดับหนึ่งแล้วก็มีรายงานด้วยนะครับบอกว่าแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติก็เตรียมเสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่1ตามด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคลำดับที่2จากนั้นก็จะเป็นนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นายธนกรวังบุญคงชนะและนายสุชาติชมกลิ่นตามลำดับแล้วก็เตรียมที่จะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ครั้งที่2ที่จังหวัดนครราชสีมา18 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ
การลงสมัครเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดิมทีมีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นเพียงแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้น ก็เป็นการสะท้อนถึงความตั้งใจที่จะเป็นผู้นำทัพรวมไทยสร้างชาติในสนามเลือกตั้งแบบเต็มตัวค่ะ ขณะเดียวกันก็ต้องติดตามการลงพื้นที่ปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาพอชุมพรเนี่ยไปแล้วปังแล้วมั่นใจแล้วเนี่ยพื้นที่ถัดไปคือนครราชสีมา ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของพรรคเพราะเป็นบ้านเกิดของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะ ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจำนวนที่นั่งในสภา มีมากถึง 16 เก้าอี้ แต่ก็ต้องสู้กับนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ค่ะแม่ทัพโคราชของพลังประชารัฐซึ่งงานนี้ก็มั่นใจไม่แพ้กันและเมื่อวานนี้นะคะลงพื้นที่ไปตรวจราชการและติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดนครปฐมและราชบุรีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีท่ามกลางเสียงเชียร์อยากจะให้ลุงป้อมเป็นนายกคนต่อไปงานนี้ไม่มีเหนียมอีกแล้วนะคะเพราะว่าลุงป้อมเขาบอกว่าถ้าอยากให้เป็นเนี่ยก็เลือกสิ เนี่ยค่ะพอลงสนามการเมืองเนี่ยอะไรแบบนี้ต้องทำได้นะ
ครับ
ครับ
ลำเลิมอะไรเงี้ยต้องได้นะคะแก้มจะช้ำไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะไปนครปฐมหรือราชบุรีถูกหอมทั้งสองจังหวัดเลย
อา
ครับ
นะคะการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรที่จังหวัดราชบุรีรอบนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะจำได้ไหมครั้งก่อนเนี่ย
ครับ
ก็คือลาประชุมครม.มาบุกบ้านใหญ่กำนันตุ้ยนะคะตระกูลนิติกาญจนานะคะพอมารอบนี้ก็เหมือนมาย้ำนะมีทั้งสสพลังประชารัฐประชาธิปัตย์มาต้อนรับแบบพร้อมหน้าพร้อมตารวมถึงคนนี้เลยอดีตสสอย่างคุณปารีณาไกรคุปมาคุกเข่าและยกมือไหว้พลเอกประวิตรด้วย
ใช่ อืม
แล้วคุณปารีณาบอกยังยืนยันคำเดิมค่ะที่เคยประเมินสนามเลือกตั้งราชบุรีไว้ว่าพลังประชารัฐเนี่ยน่าจะได้แค่เขตเดียว
เออ
ทำนายไว้เหมือนเดิมก็คือว่าปกติมันเป็นตำนานที่นี่อยู่แล้วว่าพื้นที่ใครก็ของใครของมัน แล้วก็เป็นคนหน้าเดิมๆมาโดยตลอด แล้วสาเหตุที่เป็นคนหน้าเดิมก็เพราะว่าคู่ชก บางคนก็ได้คู่ชกหนัก คู่ชกเบา ใครคู่ชกเบาก็โชคดีไป นะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็จะเป็นหน้าเก่ากลับมาหมดเลย
ตอนนี้ถ้าแบ่งในกวนมีทั้งหมดเท่าไหร่คะถ้าเกิดพี่ให้นับดูกลุ่ม
มันตัวใครตัวใครบ้านใครบ้านมันอยู่แล้ว ไม่มีบ้านใหญ่อยู่แล้วที่นี่ บ้านทุกคนก็ใหญ่อยู่แล้วค่ะ
อืม มีไกลคุปมี พี่บุญยิ่งใช่ไหมคะแล้วก็มีใครอีก
ก็จะมีเดิมๆอะค่ะ ก็เป็นเขตเก่า
อืม แสดงว่าคือไม่ว่าสสเหล่านี้จะย้ายไปสังกัดพรรคไหนก็คิดว่าน่าจะได้คนเดิม
ค่ะ เป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการโยกย้ายพรรคกันสม่ำเสมอนะคะ ในเขตจังหวัดราชบุรี แล้วสุดท้ายก็จะเป็นคนเดิมๆ
คือพอฟังคุณปรินาพูดมันก็สะท้อนการเมืองบ้านเราเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ว่าเหมือนกับว่าก็คือใครเป็นสสเกรด A ย้ายไปพรรคไหนคนนั้นก็ได้อยู่ดี
มีโอกาสได้
มันก็เลยกลายเป็นว่าพรรคต้องช่วงชิงสสแบบนี้นะคะทีนี้เราดูความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งกันบ้างเมื่อวานนี้กกต.แถลงยืนยันนะคะว่าพร้อมจัดการเลือกตั้งไม่ว่าจะยุบสภาหรือรัฐบาลจะอยู่ครบวาระแล้วก็มีการชี้แจงหลักเกณฑ์การแบ่งเขตเลือกตั้งสสนะคะว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญคือก่อนหน้านี้มีคนออกมาตั้งข้อสังเกตบอกว่าเวลาเราคิดฐานของคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเนี่ยทำไมเรารวมคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยด้วยอย่าง
ครับ
ครับ
ต่างด้าวทำไมเรานับด้วยนะคะกกต.ก็ยืนยันว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ทำอยู่แล้วนะคะยืนยันว่าการออกระเบียบและประกาศเขตเลือกตั้งทั่วประเทศเนี่ยจะเสร็จภายในเดือนนี้ค่ะ พร้อมกับเปิดเผยกรอบเวลาในการพิจารณาแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์ค่ะ กกต.ประจำจังหวัดจะเร่งแบ่งเขตให้เสร็จ 3 รูปแบบ จากนั้น 4 ถึง 13 กุมภาพันธ์จะประกาศรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้ง เพื่อฟังความเห็นจากทั้งพรรคการเมืองและประชาชน 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ค่ะ กกต.จังหวัดจะสรุปและทำความเห็นเลือกรูปแบบเขตเลือกตั้งที่เหมาะสม แล้วนำเสนอกกต.กลาง ส่วนในวันที่ 20 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ กกต.กลางจะพิจารณารูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้ง ซึ่งคาดว่าใน 1 วันเนี่ยจะพิจารณาได้ไม่ต่ำกว่า100 เขตค่ะ
ที่ตอนนี้หลายคนจับตาอยู่เนี่ยก็คือเรื่องการยุบสภานะครับมีแหล่งข่าวรัฐมนตรีที่ออกมายอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่นายกจะตัดสินใจยุบสภาตามกระแสที่เกิดขึ้นเมื่อกฎหมายพร้อมและพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมลงสนามเลือกตั้งซึ่งถ้าหากยุบสภาวันที่ 16 มีนาคมก็จะตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งภายใน 5 วันเท่ากับกรอบเวลาจัดการเลือกตั้ง 47 วันก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้นะครับไม่น้อยกว่า 45 วันและไม่เกิน 60 วันโดยจะยึดปฏิทินเดิมก็คือวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งทั่วไปนะครับ
ค่ะ